วันนี้นะคะอยู่ที่บ้านคุณประยุทธ์ค่ะสระสวยมากๆเลยนะคะเป็นสระน้ำล้นโอ๊ยบัวคนทำยังตื่นเต้นเองเลยนะคะว่ามันสวยจริงๆนะคะแล้วก็ ว้าวมีม่านน้ำด้วย นี่ค่ะ นี่ๆๆๆ โอ้โฮมีม่านน้ำแล้วก็มีไฟรอบม่านน้ำด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ว้าว สวยจริงๆค่ะ ภูมิใจในผลงานนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณประยุทธ์มากๆอีกหนึ่งคนเช่นกันที่ให้เราทำสระว่ายน้ำสวยๆขนาดนี้นะคะสวยๆจริงๆ เออไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะแบบเข้ากับบ้านนะแล้วก็เข้ากับ ตัวที่ลูกค้าต่อเติมมานะคะ อา สระว่ายน้ำของม่านน้ำดีไซน์นะคะของเราเองว้าวให้มาดูมุมกว้างบ้างนี่จ้ะมุมกว้างนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายทำวิดีโอกันเนาะให้ดูแบบ ยาวๆกันไปเลยว่าสวยขนาดไหนนะ สวยๆๆๆๆใครอยากได้แบบนี้ทักเราเลยค่ะม่านน้ำดีไซน์ Like Heaven นะคะรับสร้างสระว่ายน้ำทั่วประเทศเลยด้วยงานคุณภาพด้วยใจที่ทำให้ได้ให้ด้วยใจจริงๆนะคะตั้งใจซื่อสัตย์แล้วก็อยากให้ผลงานออกมาดีออกมาสวยให้กับลูกค้าทุกบ้านนะคะ โอเควันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ